สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการใช้งานตัว selection mode นะครับ ตัว selection mode นะครับ วิธีแรกเลย ให้เรามาเปิดที่คลิกขวานะครับ เปิด toolbar นะครับ BricsCAD นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัว more ล่างสุดนะครับ เสร็จแล้วจะมีตัวที่ชื่อว่า selection mode อยู่นะครับ ให้เราเปิดออกมานะครับ จะได้ตัวที่ชื่อว่า selection mode ออกมาเป็น 3 ตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไรนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เรียกว่า selection of edge นะครับ ตัวนี้นะครับวิธีการอย่างเช่นเราใช้งานนะครับ ถ้าเป็นในงาน 3D นะครับ หรือว่าดูจากตัวไอคอนของเขานะครับ จะเป็นการเลือกเส้นเส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาลองมาชี้ดู ถ้าเราชี้แบบนี้นะครับ ตัว selection mode ก็จะเลือกทั้งก้อนเลยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการเลือกเส้นเส้นเดียวนะครับ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ที่ขอบของชิ้นงานโมเดลของเราได้เลยนะครับ จะเห็นว่าถูกเลือกแค่ 1 เส้นนะครับ เพื่อที่สมมุติว่าเราจะเอาไปใช้งานทำการอย่างเช่น fillet หรือ chamfer นะครับ อย่างเส้นอื่นมุมอื่นนี้ครับ เราก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการเส้นไหนบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวแรกนะครับ หรือถ้าเป็นในงาน 2D นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้จะถูกเลือกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเส้นเขาเป็น point line ทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นตัว selection of face นะครับ ในการเปิดนะครับผมเปิด selection of face และปิดตัวที่ 1 ก่อนนะครับ ตัวที่2นะครับจะเป็นการเลือกผิวของชิ้นงานอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นชิ้นงาน 3D โมเดล จะเห็นว่าผมจะเลือก face นี้ face นี้เลยนะครับ หรือ face นี้นะครับ เราก็สามารถเลือกหน้าที่เราต้องการได้นะครับเราต้องการหน้าไหนบ้างนะครับ เราก็เปิด selection of face เลยนะครับ ถ้าถูกปิดไว้นะครับ จะเห็นว่าเราคลิกหน้าไหนก็เลือกทั้งก้อนโมเดลนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ จะเป็นตัว selection boundary นะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับตัวงาน 2D หรือในการดูพื้นที่ที่ถูกตัดกันนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ เขาจะ select แค่พื้นที่หรือ boundary ของเขานะครับที่อยู่ในตัว cursor mouse ของเรานะครับ ตัวนี้ในการดูพื้นที่นะครับ ให้เรามาเปิดที่ RT ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถเอาเมาส์มาชี้ได้เลย เราจะเห็นพื้นที่ของเราอย่างเช่น ตัวนี้ area อยู่ที่ 224 ตารางเซนติเมตรนะครับ หรือต้องการดูพื้นที่แค่ในวงกลม ตัวนี้จะเห็นเลยว่าอยู่ที่ area อยู่ที่ 30.68 ตารางเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว selection mode นะครับ